สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิว DX Memorial l i g h t Watch Set ในส่วนที่3ซึ่งก็คือ g a s e l i g h t Watch นั่นเองสำหรับเ a s e l i g h t Watch ก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากแล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลยเริ่มต้นกันที่กล่องในมุมต่างๆและในส่วนของด้านใน และนี่ก็คือเกส Lightwatch Memorial Version ในส่วนของหน้าตาก็เลยเรียกว่าเหมือนกับตัว l i ส h t w a t c h ทุกประการด้านบนก็จะเป็นสัญลักษณ์คาเมนในส่วนของปีก็จะเป็นปี268 0เมื่อมุนหน้าปัดมาก็จะเป็นหน้าของ c a เม r e อร์เกสและก็ในมุมอื่นๆในส่วนของพินก็จะยังคงใช้แบบเดียวกับตัว l i ส h t w a t c h แบบเวอร์ชันปกตินะครับ แล้วเราก็มาลองฟังเสียง,งต่างกันดูเลยสํหรับโหมดแรกก็จะเป็นการเล่นแบบไล w a t c h แบบปกติ สำรับเสียงและคำอธิบายก็จะยังคงเหมือนเกสไลท์วอช ัดมากก็จะเป็นการเล่นในโหมดของเสียงนักแสดงうか 道を終わらせるだ,けだ変身この時代のお前に恨みはないでも未来のためだ消えてもらうあるさ感情を枯らさほどにな運命か สำหรับเกสไรวัสโซนี้ก็จะมีเพียงแค่2โหมดเท่านั้นแล้วเราก็ไปลองเล่นกับตัวเข็มขัดจิคูดรายเวอร์กัน นี่ก็เป็นเสียในการแปลงร่างเป็น Commander g กสซ t ซึ่งก็จะเหมือนกับตัว g e o r i watch memory version ที่แสงสีและการแสดงผลต่างๆก็จะยังคงเหมือนกับเวอร์ชันปกติแต่ก็มีความต่างตรงที่ในช่วงท้ายก็จะมีเอฟเฟกเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็มาลองใช้ท่าไม่ตายกันบ้าง สำหรับท่าไม้ตายก็ยังคงเป็น time burst ถัดมาก็เป็นการเล่นในโหมดของเสียงนักแสดงและก็จะเหมือนกับตัวชีโอและซึคยมินะครับที่ก็จะมีเสียงคําว่าเฮนชินคําพูดประจําตัวของตัวละครและเสียงในตอนที่ใช้ท่าไม้ตายเพิ่มเติมเข้ามา น,นี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของตัว u a s e light watch, memorial version ก็เรียกได้ว่ามีลูกเล่นและเสียงสูสีกับตัวือ y o m i light watch แต่ตา่างกันตรงที่ u a s e light watch เคยออกมาเป็นสินค้าแบบปกติแล้วนะครับก็เลยอาจจะทำให้ดูธรรมดาไปสักหน่อยแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยมีเวอร์ชั่นปกติตัว memorial version ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการสะสมนะครับเพราะก็สามารถเล่นในรูปแบบของไลท์วอชธรรมดาแบบมีเสียงนักสแสดงและราคาแยกขายของเจ้าตัวนี้ก็ไม่ได้แพงมากด้วยนะครับยังไงก็ลองพิจารณากันดูสำหรับเกสไลท์วอชเมมโมรี่เเวอร์ชันตัวนี้สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ